แปลหนังแปลซีรีส์ในมือถือเครื่องเดียว ไม่ต้องซื้อมือถือหลายเครื่อง แปลให้เราโดยอัตโนมัติเลยท่านผู้ชม ไปดูวิธีการใช้กันครับว่ามันทำยังไง ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เอาอุปกรณ์ของเราที่ครูหนึ่งเคยแนะนำไปท่านผู้ชมเอามาวางแบบนี้เลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับไปที่ Play Store ของเรา ถ้าใครใช้ในฝั่งของ iPhone iPad ก็ไปที่ App Store กดแว่นขยายครับ แล้วพิมพ์ลงไปครับตามนี้ พิมพ์คำว่า Semi ครับ แล้วก็กดค้นหา มีคำว่าอัปเดต กดอัปเดตได้เลย ส่วนใครขึ้นคำว่าเปิดวันนี้กดเปิดเข้าไปได้เลยครับ ท่านผู้ชมอย่าลืมทำการเปิดบลูทูธเชื่อมต่อให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ Eraser เอ็กซ์ เอฟ สามแปด แบบนี้นะครับ อันนี้เมนูจะได้ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ คำบรรยายวิดีโอ เอ ไอ ท่านผู้ชม นี่แหละครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมรอคอยและต้องการอยู่นะครับ ใครยังไม่ได้ซื้อกดซื้อเลยนะครับ ในตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างนะท่านผู้ชมนะ วิธีการใช้งานครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่คำบรรยายวิดีโอ เขาจะบอกรายละเอียดแบบนี้ครับ เราต้องไปอนุญาตให้สิทธิ์นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ตามนี้ท่านผู้ชมอ่านก่อน ซึ่งเขาจะบอกว่าเราสามารถดูคำแปลในขณะดูภาพยนตร์สตรีมสดนะครับ หรือเปิดการบันทึกคำแปลแบบเรียลไทม์คำบรรยายอาจจะล่าช้าประมาณ หนึ่งจุดแปด วินาทีนะครับ ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต แล้วก็โทรศัพท์มือถือเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วท่านผู้ชมกดยืนยันเลยครับ ขอบเขตท่านผู้ชมต้องการให้มันแปลออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ ในที่นี้ระบุว่าแอปเดียวใช่ไหมครับ กดเข้าไปครับ เราจะมีโชว์ทั้งหน้าจอได้เลยนะครับ อ่า ในที่นี้คุณหนึ่งเลือกให้ดูครับว่าโชว์ทั้งหน้าจอนะครับ แล้วกดเริ่มครับ พอเริ่มเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเด้งไปที่หน้าอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงก็คือไปที่เจ้าตัวการตั้งค่าของมือถือเรา แล้วไปที่แอปเจ้าตัวเซมินะครับ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมไปอนุญาตให้สิทธิ์เขาก่อนนะครับ ไปที่การอนุญาตกดเข้าไปครับ ตรงนี้กดอนุญาตให้หมดเลยครับ จากนั้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นกากบาทอยู่เห็นไหมครับ เรากดเข้าไปครับ แล้วก็กดอนุญาตตลอดนะครับ แล้วกดย้อนกลับไป แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ให้มันเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกเห็นไหมครับ กดไปครับ เพื่อให้เขาทำงานพื้นหลัง มันถึงจะสามารถทำงานพร้อมกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้เราไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับไปครับ แล้วรอแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ กดหยุดก่อนท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมก็เลือกภาษาก่อนเลยครับ หนังหรือซีรีส์ของท่านผู้ชมเนี่ยเป็นภาษาอะไรนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปกดได้เลยนะครับ อ่ะ ในที่นี้นะครับ คุณหนึ่งก็จะเลือกเป็นภาษาจีนแล้วกันนะ อ่า อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง เขาบอกว่าเลือกซ้ำไม่ได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันเป็นจีนอยู่ไง ดังนั้นเนี่ยเราเลือกตรงนี้เป็นไทยก่อนท่านผู้ชม ไปที่ไทยก่อนครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเลื่อนหาแล้วไม่เจอสักทีหนึ่งท่านผู้ชมก็สามารถแตะตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้ครับ พิมพ์คำว่าไทย ครับแล้วกดเครื่องหมายถูกนี่เจอแล้วนะครับ กดเลือกเลยครับ ภาษาไทยนะครับ แล้วเราก็ไปเลือกภาษาจีนครับ จีนกับไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการเซตการตั้งค่านะครับ ทีนี้เวลาใช้งานบ้างล่ะ เราก็กด play ครับท่านผู้ชม ครับ พอกด play ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวครูหนึ่งจะออกไปข้างหน้านะท่านผู้ชมนะกดปุ่ม home พักไปครับ ทีนี้เราจะได้ตัวแปลลอยๆมาแบบนี้ เราสามารถเลื่อนย้ายไปตรงไหนก็ได้ หรือจะปิดก็ได้ หรือจะขยายเต็มหน้าจอก็ได้นะครับอ่ะครูหนึ่งจะเอามาวางล่างๆนะครับ แล้วก็เปิด TikTok ขึ้นมา เราจะไปดูหนังจีนนะครับใน TikTok ครูหนึ่งก็กดแว่นขยายครับ อ่า ในที่ครูหนึ่งก็จะเปิดตัวนี้ อ่า ดูซีรีส์จีนนะท่านผู้ชมนะ แปลให้เราโดยอัตโนมัติเลยท่านผู้ชม เพียงแค่ท่านผู้ชมมีหูฟังตัวนี้ สนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่าง น่าเสียดายนะท่านผู้ชมเนาะมันยังแปลเป็นเสียงมาไม่ได้ แต่ว่าเป็นซับไตเติลให้เราก็ถือว่าโอเคแล้วท่านผู้ชม รอติดตามชมไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาข้อมูลมาอัปเดตให้เรื่อยๆครับ ทีมนักพัฒนาซอฟต์แวร์เขายังพัฒนาไม่หยุดยั้ง มีอะไรดีๆมาบอกให้อีกเพียบเลยครับ สนใจกดที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่าง ก่อนที่สินค้าจะหมดซะก่อน จัดไปครับ ครูหนึ่งคัดไปเรียบร้อยแล้วครับ กับหูฟังที่สามารถแปลซีรีส์ได้ออกมาเป็นแบบนี้ จัดเอาไปใช้งานได้เลยครับ ส่วนใครอยากได้อะไรเพิ่มเติม พิมพ์คอมเมนต์ให้ครูหนึ่งทราบด้วยนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งเอามาอัปเดตเพิ่มเติมให้อีกทีนึงครับ